ป๊าดพี่น้อง บอสบิ๊ก feel ดารา พี่ๆนักร้องเยอะมาก feel ดาราเวอร์ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะพี่น้อง ให้สัมภาษณ์นักข่าว นักข่าวตั้งคำถามแบบนี้ทำเอาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หยุดชะงัก บอกพี่น้องบอกว่าบ่ยอมความแน่นอนเด้อว่าซั่นค่ะพี่น้องใดๆแล้วนะคะ ก็เจอคำถาม อยากเจอลูก อยากเจอลูก เวลาอยากเจอลูกยากบ่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าซั่นค่ะพี่น้อง มีคลิปบางช่วงบางตอนนะคะ พี่น้องให้พี่น้องมารับชมรับฟังกัน ไปฟังพร้อมกันเลยจ้า
ไม่ไม่คุยครับ คุยไม่ได้
อันนี้เราฟ้องอะไรบ้างฟ้องแพ่งด้วยไหมเรียกร้องค่าเสียหายด้วยฟ้องอาญาด้วย
ครบชุดครับฟ้องครบชุด
ก็คือหมิ่นประมาทแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายด้วย
เรียกค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
ห้าล้านครับ
โอ้ แล้วก็จะยอมความไหมคะ
ฮะ
จะยอมไหม
ไม่ครับ เอาเอาที่ถึงที่สุดครับ
ถ้าเขามาขอไกล่เกลี่ย
ที่
ไก่เกลี่ยก็ก็ก็ลองดูว่าจ่ายได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ที่หัวเราะยาวๆนี่คืออะไรคะ
เมื่อวานเหรอครับ อ๋อดูหนังตลกก็เลยหัวเราะ
นั่นล่ะค่ะทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เว้าออกมาค่ะ พี่น้องบอกว่าไม่ยอมความแน่นอนว่าสันว่าฟ้องจักบาทเพิ่นว่าห้าล้านว่าสันค่ะพี่น้อง มีคลิปอีกคลิปหนึ่งให้พี่น้องรับชมกันก่อนมาฟังคอมเมนต์จ้า
อ่าเมื่อวานเห็นว่าพี่ขึ้นศาลมา เป็นคดีอะไรคะ
เมื่อวานเหรอครับ ก็เป็นการคดีอาญาครับ
เออ
ฟ้องร้องหมิ่นประมาท
ฟ้องใครอะไรยังไงคะ
เอ่อน่าจะน่าจะ เร็วๆนี้แหละน่าจะรู้แต่ว่าก็ยังยังไม่ขอระบุว่าเป็นใคร แต่ว่าก็เป็นเป็นบุคคลที่ที่แบบว่าไลฟ์สดให้เราทำให้เราเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียง
เป็นคนที่เราเคยให้อภัยมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
เป็นคนคนหนึ่งนั่นแหละ
เออ
มันมีมันมีไม่กี่คนที่มาไลฟ์สดอ่าพูดจาใส่ร้ายป้ายสีเราอะไรเงี้ยครับมันก็ชัดเจนอยู่
ครั้งนี้ทำไม
เพราะว่าตอนแรกตอนแรกเขานึกว่าเป็น อดีตภรรยา
อ่า จริงๆแล้วผมก็ผมก็ไม่ค่อยฟ้อง ผมไม่เคยฟ้องแฟนคลับไม่เคยฟ้องอ่าหรือไม่แฟนคลับที่เป็นคนทั่วไปในสื่อออนไลน์ผมไม่เคยฟ้องใครเลยนะครับนอกจากนอกจากจะเป็นคนบุคคลสาธารณะที่มีแบบว่าชื่อเสียงหรือแบบว่าเป็น influ ที่ที่พูดแล้วทำให้คนเชื่อตามนั้นอ่ะอันนั้นผมจะฟ้องครับเพิ่งเพิ่งเคยฟ้องคนครั้งแรกครับ
ตอนนี้ที่เราตัดสินใจที่เราที่เรายังไม่กล้าบอกว่าเป็นใครเพราะอะไรคะ
อ๋อก็มันมันมัน
เพราะเดี๋ยวคนสับสนคนงงว่า
ใช่ครับ
ตกลงฟ้องใคร
จริงๆแล้วก็ เอฟ ซี น่าจะรู้พอสมควรอยู่แต่ผมไม่อยากบอกว่าใครเพราะว่าก็ลดลดความขัดแย้งเนาะซึ่งความขัดแย้งมันก็เกิดมาตลอดปีหนึ่งแล้ว ซึ่ง ตลอดตลอดเวลายังอย่างตอนนี้ก็ยังไม่หายก็เลยก็เลยไม่อยากพูดนะครับว่าเป็นใครแต่ เอฟ ซี น่าจะรู้อยู่ครับไม่มี เพราะคลิปมันก็เยอะอยู่อะครับ
เหตุการณ์ที่โรงแรมหรือเปล่าบิ๊ก
เออมัน
สามอาทิตย์ที่แล้ว
โรงแรม
ที่เราไปนอน นอนเมาแล้วเราแบบโดนโดนถ่ายกล้องวงจรปิดอะ
เออ
เออ
ใช่ไหมอันนั้นด้วยไหม
เรื่องนั้นไหมหรือว่าคนละเรื่อง
หรือมันมีเรื่องอื่น
อ๋อไม่ไม่ใช่เรื่องนี้ครับ
เออ
เรื่องนี้มันนานแล้ว
เออ
ครับผมเป็นเป็นการเป็นการพูดจาที่เป็นการไลฟ์สดพูดที่พูดเรื่องที่ไม่ใช่ความจริงครับว่าว่าว่าเราไปทำพฤติกรรมที่ไม่ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ย
แต่น่าจะเป็นคนดักคนเก่า คนเดิมที่เคยมีปัญหากัน
น่าน่าน่าใช่นะฮะ
จุดที่ทำให้ติ๊กรู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราต้อง
ต้องฟ้องเพราะอะไร
แล้วแหละ
เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ก็เสียหายค่อนข้างมากเพราะว่าหนึ่งแหละครับผมผมเปิดทั้งผับทำทั้งคาเฟ่ทำทั้งค่ายเพลง ซึ่งผมก็มีลูกน้องที่ต้องดูแลพนักงานที่ต้องดูแลเยอะ แล้วก็ความเชื่อถือของเรามันก็ลดลง งานพรีเซนเตอร์เรามันก็กระทบกับแบรนด์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเราไม่โอเคเลย เราทนไม่ได้เราเอาเรื่องแน่นอนคือเขาพาดพิงเรื่องอะไร
โอ้เรื่องเยอะอยู่นะครับ เรื่องเรื่องเพศสภาพของเราด้วย
อ๋อ
การที่เราจะไปเอ่อมีการที่เราจะไปที่ไหนหรือไปกับใครเมื่อที่ผ่านมา
อ๋อ
ถึงแม้จะเป็นหรือไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ไม่มีสิทธิ์จะพูดเรื่องเราหรอกของเราอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าทำให้เราเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงเนาะ
เสียมาก
มีคุยกันหลังบ้านหรือเจรจากันหลังบ้านไหม
ๆไม่ไม่คุยครับคุยไม่ได้
อันนี้เราฟ้องอะไรบ้างฟ้องแพ่งด้วยไหมเรียกร้องค่าเสียหายด้วยฟ้องอาญาด้วย
ครบชุดครับ
โอ้
ก็คือหมิ่นประมาทแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายด้วย
เรียกค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
ห้าล้านครับ
อ๋อห้าล้าน
แล้วก็จะยอมความไหมคะ
ฮะ
จะยอมไหมคะ
ไม่ครับเอาเอาที่ดีที่สุดครับ
ที่หัว
ไก่เกลี่ยก็ก็ก็ลองดูว่าจ่ายได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ที่หัวเราะยาวๆนี่คืออะไรคะ
เมื่อวานเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อดูหนังตลกก็เลยหัวเราะ
ไม่ได้หัวเราะแบบมีนัยยะอะไรกับใครใช่ไหม
อันนี้คนก็สามารถคิดไปได้หมดเนาะแต่จริงๆเราผมต้องหัวเราะในแบบว่าเราอารมณ์ดีเราดูคลิปติ๊กตรง ติ๊กต็อกมาเราก็อยากหัวเราะ
แล้วพวกพี่ต้องตีความไหม
ตีไปเลย พวกคุณตีอยู่แล้วนี่
แล้วถามถามอีกเรื่องหนึ่งที่ที่เราไปหาลูกหน้าบ้านแล้วภรรยาโพสต์เกี่ยวกับกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดอ๋อจริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าใครโพสต์เนาะซึ่งกล้องวงจรอะไรอะไรเหล่านั้นน่ะคือถ้าเกิดเราเราจะเห็นได้นอกจากคนเป็นเจ้าของกล้องเอาออกมาเท่านั้น มันก็ต้องเป็นเจ้าของกล้อง แต่ผมไม่สามารถบอกว่าใครเป็นคนออกมา แต่ผมก็ได้โพสต์ไปว่าไม่พอใจว่าทำไมถึงได้เอาภาพวงจรปิดที่เป็นเราและรถรถของเรา แล้วก็ทีมงานของเราเอาไปลงโซเชียล ซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับตามตามตามจริงเนาะแต่ก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรแต่ว่าเพียงแค่บอกว่าอย่าทำอีก
เราคิดว่าเขาทำเพราะอะไรอะคะเจตนา
อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆครับ เพราะว่าผมก็งงเหมือนกันว่า เราก็ไปรับไปส่งลูกตามปกติ แต่ว่าทีนี้ภาพวงจรบอกว่า เนี่ย เราไปอุ้มลูกรับลูกอะไรอย่างเงี้ย แต่ออกไม่หมดอะสิ ตอนสุดท้ายทำไมไม่ออกมาด้วยล่ะ อะไรอย่างเงี้ยมันมันออกมาแค่ตอนนั้น แต่ตอนที่ผมอยากให้เห็นก็ไม่เห็นออกมาโชว์เลย
ตอนที่เขาไม่ออกมาคือตอนไหนคะ
ตอนที่ลูกไม่อยากกลับบ้านวิ่งกลับมากอดพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ยังเจอลูกยากขึ้นไหมคะหรือว่ามีเงื่อนไขอะไรที่ในการไปเจอลูกแต่ละครั้งมันยากขึ้นกว่าเดิมไหม
มันไม่มีอะไรซับซ้อนนอกจาก
คนกลาง
คนกะคือผมติดต่อใครไม่ได้
มันซับซ้อนแค่ไหน
ซับซ้อน
สำหรับเราอะ
ติดต่อใครไม่ได้
แล้ว
เวลาเวลาไปรับลูกต้องติดต่อผ่านพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ทั้งทที่เขาก็ on social ทั้งทที่
เขาบล็อกเบอร์เราเหรอคะ
ป้าเขาก็บล็อกบล็อก
นั่นล่ะค่ะพี่น้องทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กะให้ได้มาสัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะเนาะ เอฟ ซี หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วค่ะ ต่างเข้ามาคอมเมนต์บอกว่านี่คือคนที่สื่อวิ่งตามด้วยความมีแสงของเขาเอง แตกต่างจากการเสนอค่าออกรายการเพื่อให้มีพื้นที่ออกสื่อว่าสันค่ะพี่น้อง ชาวเน็ตบางคนก็เข้ามาตั้งคำถามในคอมเมนต์บอกว่าไม่ได้ติดตามอะไรมาก แต่อยากรู้ว่าทำไมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ฟ้องเอาลูกมาไว้เลย ให้อยู่ฝั่งนี้คิดว่าดีกว่า อนาคตดีกว่าแน่นอนว่าสันเพิ่นว่า ทั้งภาพการเงิน สภาพการเรียนรู้คิดว่าจะมั่นคงกว่าฝั่งแม่มากว่าสันค่ะพี่น้อง ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอบดีมากว่าสันค่ะพี่น้อง สุดยอดบอดบิ๊กเพิ่นว่านะคะเนาะรักเด็กคนนี้อายุยังน้อยอนาคตพันล้านแน่นอน เป็นคนใช้สมองตองก่อนพูดเพิ่นว่านะคะ หลายๆคนนะคะ พี่น้องก็บอกว่าทีมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ พี่น้อง บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเอามันเลยค่ะพ่อไก่ พ่อไก่ไม่เคยแซะเขาไม่เคยว่าเขา คนเราน่ะเลิกกันน่ะ ถ้าเขาดีมาเราก็ดีต่อไป ถ้าเขาไม่ดีมาเราก็ร้ายไปค่ะ พ่อไก่น้อยทำถูกต้องแล้วฟ้องเลยห้าล้านว่าสันค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ที่ไลฟ์สดตอนนั้นคือมั่นมาก ทนายทำไมไม่เตือน แต่กลับยุยงว่าสันค่ะพี่น้อง บอกพูดได้ คือคนธรรมดา ไม่ต้องรู้กฎหมายมาก ยังมองออกว่ามันผิดแบบเต็มๆ แทบไม่ต้องสืบอะไรเลย ทุกอย่างที่นางไลฟ์หมิ่นประมาทชัดเจนมากๆ กล่าวหาเหยียดหยามศักดิ์ศรีขนาดนั้น ถ้าบิ๊กไม่ฟ้องไม่ได้แล้วจริงๆ มันแรงมากว่าสันค่ะพี่น้องใดๆแล้วชาวเน็ต เอฟ ซี บอกบิ๊กว่ายังไงก็ต้องฟ้องนะคะ พี่น้องทุกคนก็เห็นด้วยกับทางพยาบาลฟินแลนด์เด้อนี่แหละค่ะพี่น้อง พี่ๆนักข่าวมาเยอะมาก feel ดาราเวอร์ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ